ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 23 ธันวานะครับ 2559 วันนี้พอดีผมเห็นโอกาสใน FOREX ตัวหนึ่งฮะ เผื่อเพื่อนๆจะได้ทำกำไรกันและมีเงินไปใช้ปีใหม่ฮะ ตัวนี้ก็คือตัว Japanese Yen ฮะ คือหรือถ้าพิมพ์ใน คือมันเป็นตัว Japanese Yen ก็ USJY ฮะ Japanese Yen นะครับ ก็คือคู่ดอลลาร์คู่กับ Japanese นะครับก็ตอนนี้ตัวกราฟนะครับ ฟอร์มตัวเป็นสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็น่าจะเลือกทางเบรกลงนะครับ น่าจะเลือกทางเบรกลงนะฮะ น่าจะเลือกทางเบรกลง ก็เลยคิดว่าไหนๆเนี่ยมันมีโอกาสอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ย ก็ลองเข้าสถานะไปดูก็ได้ฮะ ก็ลองเลือกทางลงดูนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่ามันดันกลับตัวไม่ใช่ก็ stop loss ไปแล้วกันนะครับ ก็ stop loss ไปแถวแถวคือถ้าสมมุติมันเบรกหลอกเรา เราก็ stop loss ไปแถวๆตรงนี้ก็ได้ฮะ ประมาณหนึ่งเดี๋ยวผมเขียนตัวเลขแล้วกัน ถ้าสมมุติมันหลอกเรานะฮะ สมมุติมันหลอกเราก็เอาตัวเลขไกลๆนะฮะ แบบว่าคือไม่น่าจะหลอกเราได้นะฮะ ก็ 117.60 แล้วกันนะฮะ คือถ้ามันหลอกเรานะฮะ แต่ถ้ามันไม่หลอกก็เป้าหมายนี่ก็คงไกลฮะ เป้าหมายนี่ก็คงไกลนะฮะ โอเคนะครับ ก็แนะนำทางลงแล้วกันนะฮะสำหรับตัว Japanese Yen นะครับเพราะดูกราฟ Day เนี่ยก็ขึ้นมาประมาณขึ้นมาจาก100อะฮะ ขึ้นมาจนถึงตอนนี้ก็เดี๋ยววัดให้นะ ขึ้นมาจากประมาณ100ขึ้นมาถึงนี้ก็ประมาณ 17-18% ก็น่าจะมีอะไรให้กลับตัวบ้างฮะ ก็กลับตัวลงได้บ้าง หรือว่ามีย่อได้บ้าง ก็อย่างน้อยก็น่าจะได้ตังค์ครับรอบนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆครับสำหรับตัว Japanese Yen นะฮะ โอเคครับ ก็จบแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ